อยากไปที่ไหนก็บอกมา เดี๋ยวป๋าพาไป สวัสดีครับ เดี๋ยวป๋าพาไปวันนี้คลิปนี้เดี๋ยวขอมาคุยต่อเนื่องเกี่ยวกับอาชีพขับ Bolt นะครับ 5 อย่างที่ต้องเจอแน่ๆ เดี๋ยวเล่าให้ฟังครับว่ามีอะไรบ้าง อย่างที่หนึ่งเลยนะครับ สิ่งที่เราต้องเจอแน่ๆเลย อย่างแรกเลยคือ ผู้โดยสารเรียกรถ GPS จุดนัดพบเราไม่ตรง ผู้โดยสารกดแอปเรียกมา บางครั้งเนี่ยสัญญาณ GPS ของฝั่งผู้โดยสาร สัญญาณอินเทอร์เน็ต ตัวแปรต่างๆเนี่ยทำให้จุดนัดไม่ตรง ปัญหาคืออย่างนี้ครับ บางครั้งเนี่ยจุดนัดคลาดเคลื่อน พอคลาดเคลื่อนแล้ว เหมือนอยู่ในซอยหนึ่งแต่ GPS ให้เราไปรับที่ซอยถัดไป ซึ่งเลยทีนี้ ไอ้ท่านเลยเนี่ยปัญหาแล้วเพราะว่าต้องไปยูเทิร์นรถกลับมาเนี่ยบางครั้งเนี่ยบางที่บางทำเลเนี่ยรถติดมาก ไม่สามารถยูเทิร์นไหวนะครับ เพราะว่าบางทีแค่ยูเทิร์นเนี่ยครึ่งชั่วโมงกว่าเกือบชั่วโมงก็มีผมเคยเจอนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อแนะนำเลยเมื่อเรากดรับงานแล้ว อย่างแอปนี้นะครับ Bolt เนี่ยเขาจะมีให้แชทคุยกับผู้โดยสาร รบกวนแนะนำนะครับว่าทักแชทไปคุยกับผู้โดยสาร เพื่อเช็คจุดรับให้ดีว่าอยู่ตรงไหนยังไงจะได้ไม่คลาดเคลื่อนนะครับ สิ่งที่เจอข้อที่2แน่นอน เมื่อกี้นี้จุดรับไม่ตรง อันถัดมาคือจุดหมายปลายทางจุดที่ไปส่งผู้โดยสารไม่ตรง ไม่ตรงนี่คือมาจาก2สาเหตุก็คือ1ผู้โดยสารปักหมุดผิด ผมเจอผู้โดยสารปักหมุดจะไปอุดมสุข51ถ้าผมจำไม่ผิดนะ แต่จริงๆจะไปอ่อนนุช51คนละที่เลยทีนี้ สรุปแล้วยังไง ผู้โดยสารเขาก็นั่งเล่นของเขาไป เราก็ขับของเราไป พอไปถึงปลายทางอุดมสุข51ไม่ใช่ แต่เรามาถูกตาม GPS นะ เรามาถูก แต่ผู้โดยสารปักหมุดผิดอันนี้ก็ต้องคุยต้องเคลียร์กับผู้โดยสารให้ดีครับ แนะนำก็คือเมื่อรับผู้โดยสารแล้ว สอบถามเช็คจุดหมายปลายทางให้ชัวร์ๆจะได้ไม่เกิดการคลาดเคลื่อน เพราะว่าระยะทางที่มันเกินขึ้นไปไกลขึ้นอะไรแล้วแต่เนี่ยมันคือต้นทุนเราเสียเวลาเสียน้ำมันเสียค่าใช้จ่าย ผู้โดยสารก็เช่นกัน ถ้าคุณปักจุดหมายผิดปลายทางนะครับ ผิด แล้วต้องเปลี่ยนจุดเอาไว้ง่ายเมื่อไปถึงปลายทางเปลี่ยนไปอีกที่หนึ่งก็ต้องเสียค่ารถเพิ่มแน่นอนนะครับ เคลียร์กันให้ดี รบกวนสอบถามผู้โดยสารเคลียร์กันเรื่องจุดหมายปลายทางด้วย เรื่องสัญญาณ GPS ต่อด้วยสัญญาณ GPS ข้อที่3ครับ ข้อที่3เลย ปัญหาเดิมๆเกี่ยวกับ GPS อย่างผมเนี่ยผมเคยมีประสบการณ์ในอาชีพขับรถแท็กซี่เพราะฉะนั้นเนี่ยเส้นทางในกรุงเทพผมพอรู้ ไม่ถึงกับเซียนไม่ถึงกับคล่องหรอกแต่ว่าเราก็พอรู้นะ ทีนี้ปัญหาที่เจอเนี่ย GPS เนี่ย Google Map พาอ้อมงงๆแปลกๆเหมือนกัน ทีนี้ปัญหาก็คือ เพื่อนๆพี่ๆคนที่มาขับเนี่ยเกิดเป็นคนที่ไม่ค่อยชำนาญทาง นะครับ อันนี้พาวนเลย หลงงงไม่ไอหลงแล้วไม่หลงหรอก แต่มันอ้อมมั่งอะไรมั่งนะครับ อีกอย่างหนึ่งปัญหาที่เจอก็คือ Google Map เนี่ย เราสามารถตั้งค่าได้ว่าจะเลี่ยงไม่เลี่ยงค่าผ่านทางคือทางด่วนว่าง่ายๆ เพราะฉะนั้นรับผู้โดยสารแล้วสอบถามจุดหมายปลายทางแล้ว เช็ค เส้นทางที่เราจะไปใน Google Map ก่อนว่าเราจะเลือกเส้นทางไหนที่มันใกล้ที่สุดไวที่สุด ขึ้นไม่ขึ้นทางด่วนคุยกับผู้โดยสาร เพราะว่าถ้าไม่ได้บอกอย่างผมก็เคยเจอ ลืมบอกผู้โดยสารว่าขึ้นทางด่วนขอขึ้นทางด่วนเนื่องจากว่าใกล้กว่าและไวกว่า ผู้โดยสารงอแงไม่ยอมจ่าย นะครับ เพราะฉะนั้นเลี่ยงในฝั่งคนขับอย่างเราเนี่ย เราก็ต้องเลี่ยงปัญหาพวกนี้ด้วยการสอบถามปลายทางเรียบร้อย เช็คเส้นทางใน Google Map เรียบร้อย เลือกเส้นทางเสร็จแล้ว ถ้ามันจำเป็นต้องขึ้นทางด่วน หรืออยากจะขึ้นทางด่วน รบกวนคุยกับผู้โดยสารให้เคลียร์ ชาวต่างชาติหลายคนผมเจอ ไม่ยอมจ่ายค่าทางด่วน เขาเข้าใจว่า เมื่อเรียกแล้วมันรวมค่าทางด่วนแล้ว ซึ่งมันไม่ใช่นะ มันไม่ได้รวมภาระการจ่ายค่าผ่านทาง ไม่ว่าจะเป็นค่าทางด่วน ค่าผ่านทาง ค่าที่จอดรถ ค่าเข้าพื้นที่มันมีนะ ค่าเข้าพื้นที่ ผู้โดยสารต้องเป็นผู้ชำระนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเคลียร์กับฝั่งผู้โดยสารให้ดี ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวมีปัญหา เดี๋ยวรังแต่จะเถียงกันไว้ง่าย ทะเลาะกันเปล่าๆนะครับ3ข้อผ่านไป ข้อที่4เรามาขับรถแอปพวกนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นยี่ห้ออะไรก็ช่าง ไม่ว่าจะเป็น Bolt เป็น Grab เป็น LINE MAN เป็นแล้วแต่ ข้อนี้พึงระวังนิดนึงครับ การเข้าไปรับ ในจุดบางจุดสถานที่บางสถานที่ระวังเจ้าถิ่น ก็อย่างที่เราเห็นข่าว ที่มักจะมีเจ้าถิ่นที่เขา ค่อนข้างรุนแรงว่าง่ายๆไล่ไม่ให้จอดไม่ให้รับลงมาหาเรื่องนู่นนี่นั่นเลี่ยงได้เลี่ยงครับ เราอย่าไปเสียเวลาทะเลาะกับเขาเลย ต่างคนต่างอยากจะทำมาหากินนะครับ ส่วนตัวผมยังไม่เคยเจอปัญหานี้แต่มีเพื่อนๆน้องๆเขาเคยเจอนะครับสาเหตุที่ผมไม่เจอเนี่ยคือเราก็ เนื่องจากเราเคยมีประสบการณ์ขับแท็กซี่นะเราก็พอรู้ว่าจุดไหนที่มันน่ากังวล ในการที่จะเข้าไปรับอย่างเราเห็นข่าวบ่อยๆที่ Grab มอเตอร์ไซค์อะไรพวกเนี้ยเข้าไปรับตามคอนโดตามบ้านตามชุมชนตามตลาด แล้วก็โดนเจ้าถิ่นว่าง่ายๆพี่ๆเจ้าถิ่นเขาไม่ happy เลี่ยงได้เลี่ยง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเช็คนิดนึงว่าจุดที่เราไปรับเนี่ย เมื่อไปถึงแล้วเนี่ยมันสุ่มเสี่ยง ต่อความปลอดภัยของเราไหมนะครับ อย่าไปเสียเวลาทะเลาะ เพราะว่ามาทำมาหากินดีกว่านะครับ ไม่ได้มีใครกลัวใครหรอกผมเชื่อประเทศไทยอ่ะผมก็ไม่ได้กลัวใคร แต่จำเป็นไหมที่เราต้องไปนั่งทะเลาะ ค่ารถ200ค่าปรับ 2,000 มันก็ไม่ไหวนะ ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราเลี่ยงได้เลี่ยงได้แบ่งปันกันครับ นะฮะ ข้อถัดมาข้อที่ 5 ปัญหาข้อที่ 5 เนี่ยเกิดจากภายในรถเราแล้ว นั่นคือปัญหาที่มาจากผู้โดยสาร ผู้โดยสารเนี่ยหลายคนน่ารักครับส่วนใหญ่ว่าง่ายๆสุภาพเรียบร้อย แต่ก็จะมีบางส่วนส่วนเล็กๆส่วนน้อยๆเนี่ยมีไม่กี่รายหรอกที่ ไม่ค่อยดีอ่ะแย่ แย่ไม่ว่าจะเป็นคำพูดคำจากิริยาท่าทาง หลายๆองค์ประกอบนะครับแย่อย่างที่ผมเจอเนี่ย ก็ใช้คำพูดที่ไม่ดี นะครับ เพราะฉะนั้นเรามาทำงานประเภทนี้ เราต้องทำใจไม่ได้บอกให้ยอมนะเราต้องทำใจนิดนึงใจเย็นๆถ้าอดไหวอดทนได้ทนถ้าไม่เกินไปนักแต่อย่างผมก็เคยเชิญผู้โดยสารลงจากรถนะครับเนื่องจากว่าเยอะมากเยอะไป คำพูดคำจาเยอะไปถามว่าแล้วมัน มีความจำเป็นไหมที่ผมจะต้องไป ทะเลาะมากมายนัก เรามาทำหากินเอาไว้ง่ายถ้าไปเจอคนประเภทนี้เลี่ยงได้เลี่ยงแต่แน่นอนครับเราไม่รู้หรอกผู้โดยสารขึ้นรถมาที่เรียกรถเราเนี่ย ว่าผู้โดยสารท่านนี้คนนี้ เขาจะมีนิสัยแบบไหนอะไรยังไงพฤติกรรมเป็นยังไงเราไม่รู้เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่ต้องเจอคือผู้โดยสารขึ้นมาบางครั้ง เรื่องเยอะปวดหัวพูดจาไม่ดีต้องทำใจนะครับบางคนผมเคยเจอนะ ยกตัวอย่างไม่ต้องยกตัวอย่างหรอก เอาง่ายๆเลยเรียกจากสายไหม ปักหมุดไป ซอยแอนเน็ก ในระหว่างทางที่ไป แวะ5จุด แวะมันอยู่นั่นแหะแวะร้านขายยาแวะเซเว่นแวะซื้อน้ำเต้าหู้แวะซื้อลาบ แล้วก็แวะซื้อกับข้าวตลาดนัดเพิ่ม ปลายทางคือซอยแอนเน็ก ที่สำคัญเลยคือ แต่ละจุดเนี่ยมากัน2คนแม่ลูกไอ้3คนแม่ลูกโทษทีทิ้งลูกคนหนึ่งนั่งในรถอีก2คนลงไปซื้อของพอถึงซอยแอนเน็ก ก็ลงไปซื้อของก็คือกับข้าว แล้วทิ้งไว้คนหนึ่งในรถ ซื้อเสร็จ ซึ่งตรงนั้นผมจอดรถก็ไม่ได้อะโอ้โหเราก็ไม่รู้จะยังไงนึกว่าเขาไปแลกตังค์หรืออะไรยังไง รถหลังก็บีบแตรไล่หาที่จอดหลบวุ่นวายเลยสรุปสุดท้ายซื้อกับข้าวเสร็จขึ้นรถมาปึ้งบอกโชเฟอร์กลับที่เดิม ตะเวนมาซื้อกับข้าวไม่ผิด ผู้โดยสารแบบนี้ไม่ผิดนะครับแต่ผมแนะนำฝั่งผู้โดยสารว่าถ้าจะทำแบบนี้รบกวนบอกคนขับนิดนึงว่าจะจ้างให้ขับรถ ไปแบบเนี้ยไปซื้อของไปแวะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่โอเคไหมเพราะว่าอะไรบางครั้งเนี่ยแต่ละจุด คุณซื้อแล้วใจเย็นจอดรถมันลำบากบางครั้งบางจุดบางที่เนี่ยมันจอดรถไม่ได้แล้วคุณจะฝืนให้คนขับจอดเนี่ยบางทีมัน ไม่ได้อะตำรวจก็ไล่มั่งอะไรมั่งปัญหามันเยอะ ถ้าอย่างเงี้ยถ้าจะคิดจะไปแวะซื้อของหลายจุดหลายสถานที่ที่ต้องแวะอย่างเงี้ยรบกวนบอกฝั่งคนขับรถเลย ให้ชัดเจนให้เคลียร์เลยว่าต้องการขับแบบนี้เป็นอย่างนี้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 โอเคไหมถ้าโอเคสองฝ่ายโอเคจับมือกันไปครับเดินทางได้ค่ารถ ฝากไว้ด้วยครับถ้าเกิดคิดอยากจะมาทำอาชีพประมาณนี้นะผมไม่ได้มาสอนนะผมแค่มาแนะนำในสิ่งที่ผมเจอก็เลยคิดว่าเอามาแชร์ให้เพื่อนๆพี่ๆ หลายๆคนอาจจะยังไม่เคยเจอ ไม่รู้ได้รับทราบกันส่วนคนที่เคยเจอแล้วหรือคนที่เคยเจออย่างอื่นแบบอื่นลักษณะอื่นรูปแบบต่างๆคอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะเผื่อจะได้มาถ่ายทอดให้คนอื่นได้รับทราบว่าถ้ามาขับอาชีพนี้มาทำอาชีพประมาณนี้ประเภทนี้เนี่ย มันจะต้องทำใจเตรียมตัวรับมือกับอะไรบ้างเพราะบางครั้งเนี่ยคนไม่เคยเจอ ปวดหัวนะครับผู้โดยสารขึ้นรถมาเนี่ยทิ้งขยะเต็มรถก็มี หันไปดูข้างหลังนี่เละเลยและลงไป เรียบร้อย ค่าล้างรถ200ได้ค่ารถ80 บาท ไม่ได้เกี่ยง80นะแต่บางทีเราต้องทำใจต้องเตรียมความพร้อมในการรับมือกับอาชีพนี้ด้วย ฝากไว้ด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะกับช่องเดี๋ยวป๋าพาไปไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook Fanpage เดี๋ยวป๋าพาไปนะครับคลิปหน้าไปเจออะไรไปทำอะไรเห็นอะไรมารู้อะไรมา แล้วเดี๋ยวเก็บมาเล่าให้ฟังอีกครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย อยากไปที่ไหนก็บอกมาเดี๋ยวป๋าพาไป